เกมทายชื่อรูปนี้จอจุดจุดจุดอะไร จรวด จวัก
เฮ้ย รู้จักได้ไงวะ
จอน
เฮ้ย
จอบ
ใครเหมาแล้วหนึ่ง
จอมปลวก
เฮ้ย
อะไรอ่ะเนี่ย
อ้าว
รู้แล้วรู้แล้ว
อ้าว
แจม แจม
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
อะไรวะ
งั้นจม ถูกรู้จักจ่อมได้ไง
อันนี้จะเข้
ไม่ใช่จระเข้อะ
จิ้งหรีดเหรอ จิ้งหรีดปะไม่ใช่ด้วย
จะด้วง จะด้วง
จะบ้าหรือไง
อะไรคือจะด้วงใครตอบว่าหน่อย
จอมปลวกปะ
ไม่ใช่
อ๋อรู้แล้ว
กูว่า
อะไรคือจะด้วง
อะไรพี่จ๋า ก่อนจากอ๋อมีอีกอันนึง มันไม่จรวดไม่ได้
จักรจันทร์ จันทรุ จันทรุปราคา จิ้งหรีด
ไปเลย
จางจางไปจาก
จาก
ฉันรู้แต่ฉันข
อันนี้เหรอ เจล อะไรวะ
อะไรอ่ะ
พี่จ๋าอันเนี้ยรู้อ่ะ
จาระบี
โอ้ย